สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปดวงการเงินโชคลาภแล้วก็การงาน ซึ่งในที่นี้นะคะ จะมีผลในช่วงครึ่งเดือนแรกค่ะ ปักษ์แรกของเดือนพฤศจิกายนนะ ในคลิปนี้เป็นของธาตุน้ำค่ะ ธาตุน้ำคือคนที่เกิดในลัคนาราศีมีนกรกฎแล้วก็พิจิก เรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าโชคลาภการงานของการเงินของคุณนะคะในช่วงครึ่งเดือนแรกเป็นอย่างไร รวมทั้งตัวเลขนำโชคแล้วก็สิ่งที่คุณอาจจะต้องให้ความสำคัญหรืออาจจะไปโฟกัสเกี่ยวกับเรื่องของสิ่งที่มองไม่เห็นซึ่งจะหนุนดวงของคุณด้วย ลองฟังดูก่อนนะคะแล้วก็วิเคราะห์สถานการณ์ตามไม่เอาไปอินไปนอยแล้วก็ไปดราม่ากัน อยู่บน ความเป็นจริงโอเคไหมจงอยู่บนความเป็นจริงนะเพราะฉะนั้นในการอ่านไพ่มันคือไกด์เบาๆให้เท่านั้นเองนะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่า ในช่วงสถานการณ์ก่อนหน้านี้ถ้าพูดถึงเรื่องของโชคลาภการงานการเงินค่ะของชาวธาตุน้ำก่อนหน้านี้เป็นอย่างไรกันบ้างคะนะใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดถูกใจคลิปวิดีโอนะคะคอมเมนต์หัวใจสองดวงใต้คลิปวิดีโอแล้วเพิ่มเติมในที่นี้อย่าลืมนะคะใครที่ยังไม่ได้ กดติดตามแบบสั่นกระดิ่งกดติดตามแบบสั่นกระดิ่งกันไว้นะคะจะได้ไม่พลาดทุกการรับชมรับฟังคลิปและใครที่มีความรู้สึกเอ๊ะใดๆอยากจะดูกันเป็นการส่วนตัวก็แอดไลน์ ไอ ดี ที่อยู่ใต้คลิปวิดีโอนะคะก็เดี๋ยวเรามาดูสถานการณ์ก่อนหน้านี้กันหน่อยนะคะถ้าพูดถึงเรื่องของโชคลาภการงานการเงินของคุณเป็นอย่างไรไพ่ใบแรกค่ะ ไพ่ใบที่สองค่ะ ไพ่ใบที่สามนะคะและไพ่ใบสุดท้ายค่ะในที่นี้ค่ะพลังงานไพ่สี่ใบในที่นี้กำลังจะบอกกับโบนะคะว่าสถานการณ์ก่อนหน้านี้ชาวธาตุน้ำค่ะตัวของคุณค่อนข้างที่จะมีอุปสรรคแล้วก็ปัญหาเบาๆใช้คำว่าเบาๆได้ไหมอะนะเกี่ยวกับเรื่องของการเงินนะคะมันจะได้รับเงินก้อนนะคะอยู่แล้วแต่ว่ามันไม่ได้ยกตัวอย่างเช่นซื้อหุ้นซื้อหวยแล้วมันเฉียดอ่ะเออซื้อหุ้นซื้อหวยแล้วมันเฉียดจะได้รับอยู่แล้วมันไม่ได้รับหรือบางผู้บางคนนะคะลงทุนอะไรไปแล้วมันแอบแบบ มันยังไม่ได้รับกลับมาจริงๆมันควรที่จะได้รับแล้วอะแต่ว่ามันไม่ได้รับกลับมาสักทีอาจจะหมายถึงคุณลงหุ้นหุ้นทองแล้วเดินไปติดดอยอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะรวมทั้งในที่นี้ค่ะแอบเห็นเช่นเดียวกันว่าส่วนใหญ่แล้วเงินของคุณจะหมดไปกับเพื่อนฝูงหมดไปกับสังคมหมดไปกับภาษีสังคมเมื่อช่วงก่อนหน้านี้ นะคะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยนะคะว่า ในช่วงครึ่งเดือนแรกค่ะในช่วงวันที่หนึ่งถึงสิบห้าพฤศจิกายนค่ะเป็นอย่างไรนะคะถ้าพูดถึงเรื่องของ การงานค่ะของคุณเป็นอย่างไรพลังงานไพ่ใบแรกนะคะ พลังงานไพ่ใบที่สองค่ะ ไพ่ใบที่สามค่ะ และไพ่ใบที่สี่ค่ะถ้าพูดถึงเรื่องของการงานนะคะในปักแรกนะคะสำหรับชาวธาตุน้ำชาวลัคนาราศีมีนกรกฎพิจิก การงานของคุณค่ะดูเหมือนจะไปในทิศทางที่ควรที่จะไปแหละ แต่ว่าสิ่งที่อาจจะไม่ได้ดั่งใจคุณก็คือคนร่วมงานเพื่อนร่วมงานนะคะ หรือคนรอบๆตัวนะคะ คนในสังคมเนี่ยแหละคุณอาจจะรู้สึกได้ว่าเขาไม่ได้ดั่งใจคุณ เพราะอะไร เพราะมันมีเรื่องที่ผิดใจกันมาก่อนหน้านี้นะคะ อาจจะมีเรื่องไม่เข้าใจกันนะคะ ไม่ได้ดั่งใจกัน เกี่ยวกับเรื่องอะไร เกี่ยวกับเรื่องการเงินหรือผลประโยชน์ด้วยนะคะ อาจจะมีอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับงานใหม่ๆด้วยเช่นเดียวกันในที่นี้มีการเปลี่ยนงานใหม่แล้วสุดท้ายแล้วงานใหม่ที่คุณไปลองทำหรืออะไรใดๆก็แล้วแต่มันไม่ได้ดั่งใจคุณคุณเลยออกนะคะ และใครก็ตามที่เป็น คนที่มีเงินเดือนประจำเนี่ยโบก็รู้สึกได้ว่าสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นกับคุณเหมือนคุณรอคอย เหมือนคุณทำงานเพื่อรอคอย รอคอยเวลาที่คุณจะได้ไปเจอโอกาสในที่ทำงานใหม่ที่ดีๆอย่างนี้ซะมากกว่า คุณรู้สึกไม่ค่อยจอยกับการทำงานสักเท่าไหร่ในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนพฤศจิกายนนะคะ นะ ทีนี้ใครก็ตามที่เป็นเจ้าของธุรกิจเป็นนายตัวเองหรือว่าทำฟรีแลนซ์อยู่อะ สิ่งที่หน้าไพ่บอกก็คือมันจะมีคนคนหนึ่งนะคะ หรืออาจจะเป็น partner ของคุณก็ได้นะคะ ที่ทำให้คุณนะคะรู้สึกว่างานของคุณหรือ มันไม่ตรงไปตามดีลอะ เออ มันไม่ตรงไปตามดีลหรือมัน มันมีการเลื่อน มันมีการผลัดไปจนทำให้คุณรู้สึกว่าคุณรอแล้วคุณไม่โอเค นะ มันไม่ได้ดั่งใจนะ หรือแม้แต่ใครที่กำลังรอคอยลูกค้าใหม่ๆเข้ามาในช่วงระยะนี้จากไพ่นะคะ ไพ่ก็แอบบอกในลักษณะที่ว่าถามว่ามันมีเข้ามาไหม มันมีเข้ามา แต่ติดตรงที่ ติดตรงที่ partner ของคุณหรือบริวารของคุณเนี่ยแหละ ทำให้เกิดปัญหานะคะ ก็ในที่นี้มันอาจจะดูแบบไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าโบเชื่อว่าเดี๋ยวคำแนะนำเนี่ยมันจะต้อง ให้คุณไปลองปฏิบัติแล้วมันจะได้ผลนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวรอ รอฟังในส่วนคำแนะนำท้ายๆคลิปนะ แต่ว่าใดๆแล้วนะคะ ในช่วงครึ่งเดือนแรกมันจะเป็นประมาณนี้ ถ้าเกิดว่าใครเจอสถานการณ์ประมาณนี้ แล้วคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยละกันเนาะ หรืออาจจะเจอกันแล้วก็ได้นะคะ เดี๋ยวขอดูเกี่ยวกับเรื่องของการเงินกันนิดนึง การเงินและโชคลาภของคุณค่ะ จะเป็นอย่างไรกันบ้างคะ การเงินและโชคลาภของคุณค่ะ จะเป็นอย่างไรกันบ้างคะ พลังงานไพ่ใบแรกค่ะ ไพ่ใบที่สองค่ะ ไพ่ใบที่สามค่ะ และใบที่สี่ค่ะ สำหรับหน้าไพ่นะคะ ถ้าพูดถึงเรื่องของโชคลาภแล้วนะคะ มันมีเกี่ยวกับเรื่องของยานพาหนะการเดินทาง นะคะ มีเกี่ยวกับเรื่องของตำรวจตำรวจเกิดขึ้นด้วยนะ ไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะอะไรนะคะ แต่ว่าในที่นี้มันมีความเป็นหกถ้วยเกิดขึ้นนะคะ มีความเป็นเดทเกิดขึ้น และมีความเป็นเก้าดาบเกิดขึ้น แล้วก็มีความเป็นควีนถือไม้เท้าเกิดขึ้น นั่นหมายความว่าถ้าพูดถึงเรื่องของการเงินและโชคลาภแล้วมีโอกาสที่จะได้โชคลาภลอยจากความเป็นสีเทา นั่นก็คือเรื่องของการเสี่ยงโชคนั่นเอง แต่เมื่อได้มาแล้วอะค่ะ มันจะได้มาในพอที่จะทำให้คุณเลิกเครียดเลิกคิดมากแหละ มันจะมีเข้ามาแต่มันอาจจะเป็นในลักษณะของทุกขลาภก็เป็นไม่ได้ ไพ่แอบโฟกัสไปเบาๆค่ะที่เลขยานพาหนะนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลยมันมีความเป็นควีนถือไม้เท้าด้วย ในที่นี้ค่ะ คุณอาจจะหมดเงินไปกับการสนองนีดตัวเองซะส่วนใหญ่นะคะชาวธาตุน้ำสนองนีดในที่นี้ให้ระวังนะคะ ความสนองนีดในลักษณะของความเทานะคะ ในความเทาในที่นี้ก็อาจจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของหุ้น เรื่องของหวย เรื่องของแชร์นะคะ ในช่วงระยะนี้อาจจะต้องเบาลงนิดนึงนะคะ ถามว่าได้กลับมาไหมได้กลับมาแต่ว่าได้กลับมาในที่นี้ระวังในรูปแบบของความเป็นทุกขลาภเท่านั้นเอง ทีนี้ไหนไพ่อยากจะแนะนำอะไรนะคะ <coughs> ไพ่อยากจะบอกอะไรคะว่าในส่วนนี้พิกัดชุดตัวเลขนำโชคไปประมาณไหนเอ่ย พิกัดชุดตัวเลขนำโชคประมาณไหนเอ่ย เดี๋ยวเรามาขยายกันดีกว่าเนาะ พิกัดชุดตัวเลขนำโชคประมาณไหนเอ่ย พลังงานไพ่ใบแรกประมาณพลังงานไพ่ใบที่สองค่ะ ไพ่ใบที่สามค่ะ และไพ่ใบที่สี่ค่ะ มีรถคันไหนของคุณที่กำลังจะแบบที่ อันนี้คือคือมันมันมันมีขึ้นมาในลักษณะที่ว่ามันเป็นรถเก่าอ่ะเออมันเป็นรถเก่าอาจจะเป็นรถคันเก่าของคุณก็ได้นะคันอาจจะมีรถหลายคันแต่ว่ารถมันเป็นรถคันเก่านะเลขทะเบียนรถคันเก่าจะให้โชคนะคะ แล้วก็ดูเหมือนกับว่ามันจะเป็นทุกขลาภอะไรอย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้เมื่อมันเป็นอย่างนี้แล้วนะคะไพ่มันก็เลยแนะนำในลักษณะที่ว่าถ้าเรารู้ว่าวันนี้เราจะได้โชคลาภก็จริงแต่ได้ในลักษณะของทุกขลาภสิ่งที่คุณจะต้องไปทำคุณไปแก้ก่อนเลย คุณลองไปแก้ก่อนเลย แก้ในลักษณะไหน แก้ในที่นี้ก็คือถ้าเรารู้แล้วว่ามันจะเป็นทุกขลาภอะนะ เราต้องทำให้มัน เอ่อ เราต้องไปเสียเงินก่อนนะ เราต้องไปเสียเงินก่อน เสียในที่นี้คืออะไร หนึ่ง อาจจะต้องไปเสียเพราะหนึ่ง อ่า อาจจะถ้าเป็นกับรถอะนะ เราอาจจะลอง ลองเอาลองเอารถไปล้าง <laughs> เอารถไปล้างเสียเงินเพราะรถก่อน เรารู้ว่าเราจะต้องได้เงินเพราะรถอะ เราลองเอารถไปล้างเสียเงินเพราะรถ อันนี้คือยกตัวอย่างนะ อ่า เอารถไปล้าง เอารถคันนั้นไปล้างนะคะ แล้วก็ คือมันเป็นการ มันเป็นวิธีแก้นะ นะ เพราะมันเรา เราต้องเอาไป การ การล้างเนี่ย ไม่ใช่ล้างเองนะ อย่าไปล้างเองนะ ล้างเอาเข้าคาแคร์นะคะ ไปล้างไปเสียเงินกับรถก่อน แล้วเดี๋ยวเราจะได้เงินคืนจากการที่เราเสียเงินล้างรถเนี่ยแหละนะคะ อันนี้คือวิธีแก้ที่ค่อนข้างง่ายนะคะ แล้วก็แนะนำนะคะ ให้ไหว้แม่ย่านางรถบ้างนะ รวมทั้งพวงมาลัยอะไรอย่างเงี้ย ใครที่ไม่เคยเอาพวงมาลัยขึ้นรถก็ลอง ลองดูสักครั้งหนึ่งนะคะ เอาพระนะคะมาไว้หน้ารถ หรือถ้าไม่สะดวกเอาพระมาไว้หน้ารถ อย่างน้อยเอาพวงมาลัยมาไว้หน้ารถ เพื่อเป็นการแสดงความเคารพกับแม่ย่านางแค่นั้นเองจบนะคะ แค่นั้นเองอยู่ที่ความเชื่อส่วนบุคคลนะนะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล คุณอาจจะเชื่อหรือคุณอาจจะไม่ต้องเชื่อก็ได้นะคะ เอาที่คุณสบายใจ แต่ในที่เนี้ยไพ่มันบอกในลักษณะนี้เท่านั้นเอง หรือแม้แต่วันนี้ใครที่มีความรู้สึกว่าเออมันมีปัญหาในลักษณะนี้เกิดขึ้นมาก่อนหน้านี้แล้ว เราลองดูไพ่แนะนำกันเพิ่มเติมนะคะ ว่าไพ่แนะนำอยากจะบอกอะไรเนาะ ขอดูไพ่แนะนำหน่อยค่ะ ขอไพ่พระพิฆเนศช่วยแนะนำหน่อยนะคะว่า เราควรจะทำอะไรเพิ่มเติมดีนะคะ ในส่วนของเรื่องของการงานการเงินแล้วก็โชคลาภสำหรับชาว ลัคนาราศีมีนกรกฎพิจิกนะคะ อืม โอเค มี อ่า ไพ่แอบบอกว่ามันจะมีเกี่ยวกับเรื่องของการเริ่มต้นเกิดขึ้นนะคะ นั่นหมายความว่าหลายๆคนนะ อาจจะยกตัวอย่างเช่นนะ หลายๆคนอาจจะมีแผนที่จะซื้อรถใหม่หรือเปล่า หรือ อ่า มีในลักษณะของการเริ่มต้นทำอะไรใหม่ เช่นการรีไฟแนนซ์รถอะไรแบบนี้หรือเปล่า หรือรีไฟแนนซ์บ้านก็ได้นะ หรือในที่นี้คือ คือมันมีไพ่แอบ confirm ว่าเราสบายใจที่จะทำอะไรเรารีบทำนะคะ การวางแผนเกี่ยวกับเรื่องของการเงินหรืออะไรใดๆต่างๆนะคะ ที่เราวางแผนไว้เกี่ยวกับเรื่องของการ การเริ่มต้นใหม่อะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานการเงินนะคะ เรื่องของการ เอ่อ สินทรัพย์หรืออะไรใดๆก็แล้วแต่ ถ้าคิดที่จะเริ่มต้นอะไรอย่างเงี้ยใหม่ให้รีบทำ ให้รีบตัดสินใจนะคะ ตัวเลขนำโชคของคุณนะคะ ก็คือเลขหนึ่ง เลขสี่ เลขสอง แล้วก็เลขเจ็ด จดไว้นะ จดไว้นะ ยังไงก็ขอให้คุณโชคดีนะคะ สำหรับคนที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปคลิปนี้ ใครที่มีความรู้สึกเอ๊ะใดๆกับหน้าไพ่นะคะ ก็สามารถแอดไลน์ ไอ ดี เพื่อเข้ามาดูกันเป็นการส่วนตัวได้นะคะ ในส่วนนี้ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟังนะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ ลองไปปรับไปใช้กันดูนะคะ ขอให้โชคดีค่ะ